คลัตช์แผ่นและคลัตช์ก้อนถ้าหากมันสึกหรอมันจะมีอาการอย่างไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะ อาการคลัตช์แผ่นที่มันสึกหรอหนึ่ง จะพบได้ กับอาการสตาร์ทวืดครับ เวลาเราสตาร์ทเนี่ย คันสตาร์ทมันจะวืดทันทีสตาร์ทเท้านะวืดสตาร์ทรถไม่ได้สตาร์ทรถไม่ติด ยันแล้วมันจะหนืดๆครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่า มันสึกหรอเยอะหรือสึกหรอน้อย ถ้าหากมันสึกหรอเยอะมันจะแบบสตาร์ท วืด วืดโดยที่ ไม่มีแรงต้านเลย นะแต่ถ้าหากมันกำลังสึกหรอหรือว่าสึกหรอไม่มากเท่าไหร่ มันก็จะมีอาการแบบสตาร์ทหนืดๆครับสตาร์ทลงไปแล้วมันหนืด มันไม่เกาะเครื่องไม่หมุน นะและอีกอาการ รถเนี่ย มันจะมีแต่เสียงเครื่องแต่ตัวไม่ไปเวลาเราเร่งเครื่องนะครับเสียงเครื่องฟืดขึ้นเลยแต่ตัวรถไม่ไปรถจะอืดนะอืด เร่งไม่ออกนะต่อไป ถ้าหาก ชุดคลัตช์ก้อนสึกหรอรถจะมีอาการอย่างไรนะฮะออกตัวหนึ่งเลย ตอนที่เราออกตัวเนี่ยรถจะมีอาการสั่น สั่นกระตุกนะครับสะดุดแบบ กระตุกออกนะเออค่อยๆบิดขึ้นไปเนี่ยปุ๊บเนี่ย รถจะกระตุกค่อยๆกระตุกตึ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 กหรือ ไม่เป็นเฉพาะตอนออกตัวครับตอนที่เราขี่ในรอบต่ำๆเนี่ย เกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ย นะ มันจะมีอาการตุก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 กระตุกครับเพื่อนๆจะกระตุก เราเร่งสูงๆมันถึงจะขี่นิ่งปกตินะฮะ และอีกอาการถ้าหากมันสึกหรอเยอะๆเลยมันก็จะมีเสียงดังมากดังเนื่องจากผ้าคลัตช์มันหมดแล้วทำให้ ชุด ชุด คลัตช์ก้อนเนี่ยมันไปเสียดสีกับ ชามคลัตช์หรือ เจ ดี คลัตช์นั่นเองนะฮะและรถก็จะเร่งได้แต่ว่าตัวไม่ไปนะครับรถจะมีแต่เสียงตัวไม่ไปก็จะมีประมาณนี้